ฮัลโหลทุกคนจุ๊บค่ะจากเพจพยาบาลฟรุ้งฟริ้งนะคะ วันนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับการฉีดวัคซีน Sinovac ไปนะคะ ก็จุ๊บได้ฉีดไปวันที่สองนะคะ เป็นของบุคลากรเก็บตกนะคะ เนื่องจากตอนเข็มแรกคนอื่นเขาฉีดกันไปหมดแล้วนะ แล้วก็เราไปเรียนอะไรเงี้ยนะคะ ก็ต้องรอวัคซีนจาก ที่นู่นนะคะ โอเค เราก็มารีวิวให้ฟังก็คือวันนี้เป็น day ที่สองนะคะที่จุ๊บฉีดวัคซีนไปนะคะ ก็ผลข้างเคียงนะคะ ที่น่ากลัวรุนแรงไม่มีเลยนะคะ ไข้ไอเจ็บคอน้ำมูกอะไรเงี้ยไม่มีอ๋อมีนิดนึงมีน้ำมูกใสๆมาแวบนึงนะคะ น่าจะเกิดจากการหลังอาบน้ำมากกว่านะคะ ก็ไม่นับนะคะ อันนี้ไม่นับ ก็อาการที่ยังคงมีอยู่ก็จะเป็นปวดบริเวณที่ฉีดจุบฉีดด้านซ้ายใช่ไหมคะ ก็ปวดปวดปวดหนักๆ เหมือนยกแขนไม่ขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ตอนเดินยาไม่เจ็บเลยนะคะ แบบพี่เขามือเบามากๆเลยนะคะ ก็วันนี้ day สองก็ไม่รู้สึกอะไรนะคะ อย่างที่สองก็คือรู้สึกว่าเออทุกคนมันไม่มีใน paper แต่จุ๊บรู้สึกว่ามันง่วงมากเลย <laughs> มันง่วงแล้วมันก็จะ หิวบ่อยมากนะคะ ก็จะทานทั้งวันเลย แล้วก็หลับทานหลับทานหลับอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะเกิดจากความขี้เกียจก็ได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัว paper อะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ ก็คือรู้สึกง่วง แล้วก็รู้สึกเพลียอะไรเงี้ย แต่จูคิดว่าน่าจะมาจากการที่ไม่ได้ดื่มกาแฟมากกว่า เพราะว่า paper เก่าใช่ปะเขาจะไม่ให้ดื่มกาแฟ แต่ว่า paper ใหม่ก็คือว่า เขาบอกว่าดื่มกาแฟได้นะคะสำหรับคนที่ดื่มกาแฟทุกวันนะคะ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ดื่มกาแฟทุกวันอ่ะเขาก็ไม่แนะนำให้ดื่มเพราะมันอาจจะมีผลต่อหัวใจเราได้เพราะอาจจะเกิดอาการใจสั่นอะไรแบบนี้เนาะจุ๊บก็ดื่มปกติก็คือว่าปกติจุ๊บดื่มสองแก้วต่อวันใช่ปะคะก็ดื่มตอนเช้าหนึ่งแก้วแล้วก็ช่วงบ่ายไม่ดื่มเพราะว่าจุ๊บได้คิวฉีดช่วงบ่ายนะคะก็ตอนเช้าดื่มปกติเลยแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆตามที่ มี paper ยอมรับว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆมากกว่าหนึ่งลิตรต่อวันอะไรเงี้ยจุ๊บก็ดื่มเยอะมากจุ๊บคิดว่าจุ๊บน่าจะดื่มไปประมาณสองลิตรได้นะคะแล้วก็ เออก็คือมีอาการแค่นั้นแหละค่ะอาการมึนหัวมี ตอนนิดนึงนะคะหลังจากตื่นนอนขึ้นมารู้สึกมึนๆตึงๆที่ศีรษะเล็กน้อยเลยแต่ไม่ถึงขนาดต้องรับประทานยาพาราเซตามอลนะคะก็คือปกติเลยนะคะวันนี้ก็เป็น day ที่สองก็ปกติไปทำงานได้ปกตินะคะวันนี้ ก็เลยอยากแนะนำให้ทุกคนนะคะฉีดวัคซีนกันเถอะค่ะก็ถ้ามีวัคซีนให้เราฉีดเราควรจะฉีดนะคะก็มันลดความรุนแรงนะคะจาก paper ขององค์การอนามัยโลกนะคะก็ที่เขาทดลองในห้า ห้าประเทศที่เขาทดลองไว้นะคะก็ มันค่าเฉลี่ยมันอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการลดความรุนแรงของตัว Sinovac นะคะหรือวัคซีนตัวอื่นคิดว่าทุกท่านก็น่าจะศึกษากันมามากๆแล้วนะคะอาจจะเป็นส่วนน้อยเท่านั้นนะที่จุกมาบอกวันนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนฉีดกันค่ะแล้วก็ดูแลตัวเองเหมือนเดิมนะคะใส่แมสล้างมือนะคะเว้นระยะห่างนะคะ สแกนไทยชนะแล้วก็มี social distancing เหมือนเดิมนะคะโอเควันนี้ไปก่อนค่ะรักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ